โทรศัพท์รายเล็กนะครับที่
Public Hearing ครั้งที่ 3 นะคะ ของโครงการจ้างที่ปรึกษาเพื่อติดตามตรวจสอบและประเมินผล ท่านบนเวทีค่ะ
ให้คนในพื้นที่นะคะได้รับรู้ข้อมูล ที่มีประโยชน์รวมถึงอาจจะรองอธิการบดีฝ่ายกฎหมายและบริการวิชาการนะคะซึ่งท่าน มีตำแหน่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายใน วงการออกมากำหนด ว่าผู้ประกอบกิจการสามารถทำอะไรได้บ้างทำอะไรไม่ได้บ้าง เช่นเดียวกันกับประเด็นว่า ท่านเป็นลูกค้าใช้บริการข้อกำหนดหรือเงื่อนไข บางประการ ให้กับสองบริษัทที่มีสิ่งที่ท่านควรจะต้องทราบ เพราะท่านเป็นผู้บริโภคท่านเป็นลูกค้าท่านรู้เรื่องราวเหล่านี้หรือไม่ท่านมีมุมมองอย่างไรนั่นคือสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นหลังจากเรามีกิจกรรมเมื่อดิฉันเองได้ เปิดเวทีเป็นทางการเมื่อได้มีขั้นตอนวันนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะดิฉันเองขอเปิดการประชุมเวทีรับฟังความคิดเห็นสาธารณะหรือเวที Public Hearing นะคะครั้งที่ 3 ภายใต้โครงการจ้างที่ปรึกษาเพื่อติดตามตรวจสอบและประเมินผลตามนโยบายกสทช.นะคะที่สำคัญในด้านการคุ้มครองผู้บริโภคประจำปี 2567 ณ บัดนี้ค่ะขอบพระคุณ
แต่พอเขามาลงปุ๊บรู้สึกว่ามันลดราคาลง เราก็ถึงดีแต่ให้200เหลือ800เราบอกว่าลดลงตั้ง 20%
กิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภค อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับนั้นเป็นโจทย์ที่พวกเราควรจะต้องได้เรียนรู้และเข้าใจในโจทย์ของกทปสในกองทุนตัวนี้ กองทุนตัวนี้ครับมีชื่อว่ากองทุนวิจัย
วีเพื่อที่จะทำอะไรต่าง นะครับ บางท่านก็ใช้เชื่อมต่อกับ โทรทัศน์ บางเพราะว่าปัญหาโทรศัพท์มีใคร
แล้วพี่ๆท่านอื่นหลังคณะนิติศาสตร์ ปีไหน อันหนุ่มๆชุดดำนั่นมาจากไหน
ชักชวนมาค่ะ
อ๋อโอเคแล้วท่านอื่นล่ะคะด้านซ้ายคือ มาจาก
คือพวกเราที่มาวันนี้คือมา ครั้งแรกแล้ว เนี่ยครั้งแรกที่พวกเรามา
เมื่อเช้าเอ๊ะเมื่อกี้ไม่ได้บอกว่าเราจะ ตั้งอยู่คือเป็นเครือข่ายผู้บริโภคซึ่ง ก่อตั้งได้รับการสนับสนุนจากเทศบาล
เป็นหน่วยงานอิสระ
ที่มางาน
ไทยเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญอย่างที่ผมบอกเมื่อเช้านะครับวันนี้จะมีอยู่3คำ คือกิจการตอนนี้นะครับ มันค่อนข้างทั่วถึง แต่การใช้ประโยชน์ผู้บริโภคจะได้อะไร อันนี้เป็นคำถามตัวใหญ่ๆเฮ้ยรวมกันแล้วเนี่ย
ของงบประมาณแสนกว่าบาทครับต้องแก้ไขเพื่อเพิ่มเติมใหม่ครับ เขาไม่ได้บอกครับเขาประกาศมาเลยครับเด็กและเยาวชนครับในการถ่ายภาพหรือว่าเป็นสื่อมวลชนครับประมาณนี้ครับ เด็กและเยาวชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับได้ทำหนังสือของงบประมาณจากกองทุนสื่อสร้างสรรค์ครับ
จากกองทุนกบสเลยนะคะอาจารย์
หรือตอบ
ชาวบ้าน ผู้บริโภคทั่วไป กลุ่มสังกัดเครือข่ายไม่ได้มีสวมหมวกเป็นอสมเป็นอะไรไม่มีนะคะโอเคแถวหลังของที่มาจาก
ทำงานเกี่ยวกับรับเรื่องร้องเรียนประชาสัมพันธ์แล้วก็ เกี่ยวกับงานสภาเขาแบ่งดำเนินงานเป็นแต่ละอำเภอ
5 ปีเช่นสมมติว่าก่อนควบรวมมีแพ็กเกจที่ราคาต่ำที่22 ข้อนะครับ ผมจะนำเรียนในบางประเด็นนะครับผม